คนหนึ่งยังไม่ทันแจ้งเกิดก็โดนคุมกำเนิดแล้วนะคะ แจ้งตายก่อนไปเลยค่ะ เพราะว่าเธอเล่นเป็นผีสาวในหนังเรื่องแรกในชีวิตโบกี้ไลออน
โถ
นะคะ
มาถึงก็ไปเลยเหรอ
ใช่ใครเขียนมาให้ฉันอ่านเนี่ยบอกเขาแจ้งตายก่อน หมายถึงบทในเรื่อง
อ่าตุย
นะเนาะ
ตุยซะแล้วค่ะ
เออนักร้องสาวคนนี้เขาก็เล่นหนังแล้วนะคะอ่ะส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมกชเบล ใครเป็นแฟนนางงามน่าจำได้มิสแกรนด์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ตอนปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละ จากนางงามยอดขายปังหลักล้านค่ะ พลิกบทบาทเป็นคนท้องแก่ แถมโดนผีหลอกอีกต่างหากนะคะสอง casting ในหนังสยองขวัญเรื่องข้างบ้านค่ะ เป็นที่พูดถึงมาตั้งแต่แรก ๆ เลย พอๆกับเหล่า Ghoster นะคะ หรือว่าแฟนคลับคลื่น Ghost Radio ค่ะ ที่อยากรู้ว่าข้างบ้าน ฉบับหนังเนี่ยจะคงความน่ากลัวระดับ สิบกะโหลก แบบเดียวกับเวอร์ชันเรื่องเล่าในโลกออนไลน์หรือเปล่านะคะ ซึ่งฉบับเรื่องเล่าใน Ghost Radio ค่ะ มียอดการฟังทะลุ ห้า ล้านครั้งบน YouTube และเป็นหนึ่งในตอนที่ถูกแชร์มากที่สุดด้วย เมื่อต้นทางของภาพยนตร์เกิดจากการจับผีมาเล่าเป็นเรื่องค่ะ เรื่องราวแวดล้อมระหว่างการถ่ายทำจึงกลายเป็นอีกชั้นหนึ่งของเรื่องเล่า ถูกนำมาถ่ายทอดผ่านมุมของนักแสดงและผู้กำกับก่อนการฉายภาพยนตร์นะคะ มีหลายเหตุการณ์คุณผู้ชม ไฟลุกไหม้บนโต๊ะบวงสรวง สิ่งไม่คาดฝันที่ทีมงานเจอในกองถ่าย ไปจนเหตุการณ์ผนังโรงภาพยนตร์ถล่มหลังการฉายรอบปฐมทัศน์ จนแฟนๆบางส่วนที่อินจัดกับเรื่องผี ถึงขั้นเอาไปโยงกับอาถรรพ์อีกทอดหนึ่งเลยค่ะ เมื่อจุดกำเนิดจากคลิปเล่าเรื่องผีมารวมกับคอนเทนต์บิวกระแสแบบนี้ ดูจะมีสีสันพอๆกับตัวหนังนะคะ องค์ประกอบทั้งหมดจึงทำให้ข้างบ้านถูกจับตาว่าอาจสร้างความคึกคักให้ตลาดหนังผีไทยช่วงปลายปีนี้ โดยทำรายได้เปิดตัววันแรกไป ห้า ล้านบาททั่วประเทศค่ะ
การท้าทายหนังผีครั้งแรก
ความยากที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของลูกในท้องเราที่จะมีการ เหมือนอัปเดตขึ้นเรื่อยๆอย่างสองเดือนขยับไปเป็นสี่เดือนสี่เดือนไปเป็นหก หกไปเป็นแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นการบ้านของเบลมากๆเลยที่จะต้องไปเรียนรู้พฤติกรรมของคนเป็นแม่ ไม่ใช่แค่ลักษณะการเดินแต่ว่า ในเรื่องของอารมณ์สายตาความคิดหลายๆอย่างคือมันไม่ใช่แค่เราปล่อยบทออกไปหรือพูดออกไปเนาะแต่นี่คือเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากความเป็นแม่แล้วเบลว่ามันท้าทายมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ทั้งบีบทั้งกดดันเราก็กลัวผีแต่เรากลัวจะเสียคนที่รักมากกว่า
หนูมักจะพูดเสมอค่ะว่ายังไม่ทันแจ้งเกิดเลยแจ้งตายแล้วอันนี้เรื่องจริงใช่เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้เล่นเต็มตัวแล้วก็ได้รับบทเป็นสิ่งที่เข้ากับเราที่สุดนั่นก็คือ ผี ใช่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็รู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่าความท้าทายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณในการเป็นคนที่ไม่มีชีวิตเพราะว่าเรายังไม่เคยตายมาก่อนว่างั้นดีกว่า ใช่แล้วในในเมื่อเรา
เฮ้ยเรายังไม่เฮ้ย
ใครจะเคยตาย
ถ้าเคยตายแปลกๆนะ
เออในเมื่อเรายังไม่เคยตายเนี่ยเราหาคนปรึกษาไม่ได้ว่าในลักษณะที่คนที่เขาจากไปแล้วแล้วยังคิดถึงสิ่งที่ยังอยู่จะลักษณะเป็นยังไง
แหมโบกี้ก็เหมือนจะเล่นมุกนะคะเรายังไม่เคยตายก็เลยไม่รู้จะเรียนรู้ยังไง
ไม่น่าจะมีประสบการณ์จริงนะคะอันนี้
นะคะก็อาจจินตนาการเอานะคะกระแสการเล่าเรื่องผีผ่านออนไลน์ไม่ใช่แค่ความนิยมชั่ววูบค่ะหลายคนฟังนะ
จ้ะ อืม
จนเป็นปรากฏการณ์บางทีฟังกันก่อนนอนยอดวิวเป็นล้านนะคะเติบโตมากค่ะตลอด สิบ ปีมีหลายรายการด้วยกันหนึ่งในนั้นก็ The Ghost Radio ค่ะฐานคนฟังนี่หลักล้านต่อสัปดาห์และเป็นพื้นที่แจ้งเกิดนักเล่าเรื่องผีหน้าใหม่จำนวนมากจนกลายเป็นอีก subculture หนึ่งของยุคนี้นะคะเราไปฟังในมุมจัดรายการคลื่นผีของผู้จัดค่ะแจ็ค The Ghost ค่ะเขาบอกว่าการนำเรื่องเล่ามาทำหนังไม่ใช่แค่เพราะว่ามีแฟนคลับนะแต่ว่าตั้งใจต่อยอดให้คอนเทนต์ผีไทยแปลกใหม่ค่ะออกจากกรอบเดิมๆไม่จำเป็นต้องรีเมคเรื่องเดิมซ้ำๆหรือว่าฉายวนซ้ำไปนะแต่ก็ท้าทายคุณผู้ชมคะต้องดูว่าเรื่องเล่าผีเนี่ยทำยังไงนะคะให้เวลาไปขึ้นจอใหญ่เนี่ยคือคนฟังอ่ะบางทีเขารู้เรื่องราวหมดแล้ว
ค่ะ อ่า
ทีนี้ยังไงล่ะต้องหลอกผู้ชมผ่านศิลปะภาพยนตร์ให้ได้ด้วยนะคะ
เรื่องของฐานคนคนฟังคนดูผมว่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ผมว่าอย่างที่พี่ต้นบอกครับว่าช่วงนี้กระแสหนังผีหนังสยองขวัญน่ะไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเราเรากำลังพูดถึงตลาดเอเชียที่มันกำลังขยายมากขึ้นแล้วก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงที่ที่เหมาะนะครับที่เราจะพัฒนาทำหนังผีขึ้นมาเพื่อป้อนเข้าสู่ตลาดแล้วทำให้ผีไทยของเราอ่ะเป็นที่รู้จัก ว่าเฮ้ยผีไทยของเราไม่แพ้ใครนะผีไทยของเรามีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับผีประเทศอื่นๆ
ครับ Direction ของเรา <coughs> เราจะพยายามเลือกเรื่องที่ดีที่สุด
อืม
ที่เรามั่นใจว่ามันเหมาะสมกับการเป็นภาพยนตร์อันข้อที่หนึ่งเลย
ครับ ครับ
สองเนี่ยถามว่าเราเร่งไหมที่จะต้องใช้เวลาผมคุยกับพี่แจ็คตลอดเวลาเลยว่า เราเรารอ right time หมายถึงเวลาที่เหมาะสมเรื่องที่เหมาะสมคนที่จะทำเหมาะสม และเราถึงจะทำถามว่าถามว่าผมผมมองยังไงผมว่า Ghost Light เนี่ยเอ่ออาจจะมีปีต่อปีหรือสองปีที อาจจะไม่ได้ถี่ขนาดนั้นแต่ว่ามีแน่ๆ
ความมั่นใจของผู้สร้างยังได้แรงสนับสนุนจากความสำเร็จระดับร้อยล้านของธี่หยดค่ะที่เติบโตมาจากเรื่องเล่าออนไลน์เช่นเดียวกันและได้พิสูจน์ให้เห็นว่าจากเรื่องผีที่เคยอยู่แค่ในไมค์สามารถต่อยอดเป็นภาพยนตร์กระแสใหญ่ได้จริงในตลาดไทยค่ะจึงไม่แปลกที่มีผู้สร้างสตูดิโออื่นๆสนใจนำเรื่องเล่าผีของ The Ghost Radio ไปต่อยอดเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์หนึ่งในนั้นคือเรื่องคำสารภาพของหมอผีค่ะที่ได้อาเล็กธีรเดชมารับบทนำและอนาคตหากกระแสของภาพยนตร์ไปได้สวยก็อาจได้เห็นการต่อยอด Original Character ตัวละครผีจากจักรวาล The Ghost เพื่อเป็นอีกหนึ่งความสยองแบบไทยๆขยายไปอีกนะคะจากไมค์สู่หน้าจอค่ะ